ลูกแดงๆฉ่ำๆต้นนี้มันจะเป็นเนื้อทรายนะทุกคน มันก็จะกลายเป็นเนื้อทราย เดี๋ยวใบมันร่วงนะ มันจะเห็นสีสวยสวยตอนนี้ใบมันยังไม่ร่วงไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าเช้า นี่ก็ เดือนไอ้นี่แล้วจ้ะ เดือนตุลาคม จะจะเดินไปสวนจ้ะ จะไปเอาไอ้นี่เพื่อนๆ เอาไอ้ ผัก บางอย่างบางกระถางอะเอากลับมาบ้านเพื่อนๆนะ เหมือนพวกใบยี่หร่าอย่างเงี้ย ลงเบียร์ ก็จะพาทุกคนดูต้นแอปเปิลจิ๋วตรงนี้จ้ะโอ้ยเพื่อนๆเอ้ยดกคัก เห็นไหม ต้นที่ว่าจอยเคยเก็บ มันอยู่สูง เด้อ ดก ดกคักดกแน่เนี่ย เออ นี่ ดกมาก แอปเปิลจิ๋ว อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ เยอะนะทุกคน แต่มันก็ไม่ดกเท่าเท่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วจะดกกว่า นี่จอยจะเก็บใส่กระเป๋าสักหน่อย นี่ มีหลายสายพันธุ์ ฝรั่งเขาไม่กินเขาก็ปลูกเป็นไม้ประดับกันทุกคน นะนี่ คุณนะ ขยะลมมันพัดขยะเห็นไหมทุกคนเนี่ย มีรังนกด้วยเนี่ยรังนก โอ้ยงาม นู่นนะ ดูดู ยังกับเชอรี่เลยนู่น ดกมาก ดกจริงๆดู ดกคักดกแน่ พวกเจ้าเห็นไหม นะ เขาปลูกเป็นไม้ประดับนะทุกคนนะเขาไม่ได้ปลูกไว้กิน นู่นนะกิ่งทุกทีอะตกแถวเนี้ยมันก็จะดกนะ แต่ปีนี้มันไม่ค่อยดกย้อนแสงหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนนี่ เห็นไหมเนี่ย แดงโล่เลย แดงแดงแดง แดงโล่เลยเดี๋ยวจอย ให้ดูใกล้ๆเนี่ย เก็บ ชิมให้ดูเลย แปรงฟันมาด้วยทีนี้ค่ะ แปรงฟันมาด้วยเพื่อนๆ มันก็เลยแบบว่า ฝาดเฟื่อนไปเลย นี่ เยอะ เก็บไป <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่อร่อยเท่าต้นที่ว่าจอยเก็บไปฝากพี่สายต้นต้นนั้นอ่ะมันจะอร่อยต้นนี้มันก็โอเคอยู่ทุกคน แต่ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะด้วย เห็นไหม ลูกแดงๆฉ่ำๆต้นนี้มันจะเป็นเนื้อทรายนะทุกคน มันก็จะกลายเป็นเนื้อทราย เดี๋ยวใบมันร่วงนะมันจะเห็นสีสวยสวยตอนนี้ใบมันยังไม่ร่วงไง นี่อย่างนี้แหละ อืม ดกคักดกแน่ ดกจริงๆ ดกอีหลีอีหลอ โอ้ยมืดทุกคน มืดเนาะมืด อ่ะมืดไหมตรงนี้ เห็นไหม งามคักงามแน่ ห้อยกันเป็นพวงๆ บางคนก็บอกเก็บเลยค่ะน้องจอย จอยยังไม่อยากกินจ้ะนะ จอยยังไม่อยากกินจอยก็ยังไม่เก็บนะทุกคนนะ แค่มาถ่ายทุกคนดู นี่ ข้างบนนี่จะดก แล้วมันก็ร่วงจ้ะ มันก็ร่วงคล้ายๆพุพุทราพุทรานั่นแหละเพื่อนๆนะ พุทราเออ นั่นแหละ มันก็จะร่วงลงเต็มพื้น นู่นนะข้างบนนะ เห็นไหมนะ แดดไม่มีวันนี้มืดครึ้ม ก็เลย ต้อง ไอ้นี่เอาจ้ะทุกคน มืด นู่นนะเห็นไหม โอ้ย สะอิงสะออน นู่นนะอยู่ข้างบนนะเอาล้มขาหักอีก เห็นไหม ถ่ายแล้วถ่ายอีก อันนี้มันจะสีส้มๆ ทุกคนเนี่ย สีส้มๆ แดงๆ ส้มๆ ม่วงๆ รสชาติก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานฝาดๆจ้ะทุกคน นี่ อมเปรี้ยวอมหวานฝาดๆ เฟื่อนๆ นิดๆ ไม่ถึงกับลูกสีเหลืองไง ลูกนี้ก็ถือว่าอร่อยอยู่แล้วแต่คนชอบอะจ้ะ นะ ใครชอบอย่างเงี้ย นี่นี่อย่างเงี้ย งามเนาะ งามดิ ถ่ายแล้วถ่ายอีก ถ่ายจนแบบคนมอง <laughs> ถ่ายกันคนมองแล้วทุกคนเอ้ย นี่แหละ ทุกคนจ๋า ต้นเก่าต้นเดิม ต้นที่จอยเคยเก็บ นู่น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  ส่วน ดกนะ เห็นไหม ดกคักดกแน่ จอยยังว่าอยู่ นี่ โอ้ย สะอิงสะออนได้ทุกคนเอ้ยจ้าทุกคน ต้นนี้แหละ แต่ว่าจอยไม่ไม่ได้มาเก็บเหมือนทุกปีนะ เพราะว่า ยังไม่อยากกินอ่ะ เดี๋ยวค่อยอยากกินแล้วค่อยมาเก็บ
เพื่อนๆ ระหว่างทางเดินมาสวนก็ต้นไม้เห็นไหม เขากำลังเปลี่ยนสีจ้ะ เปลี่ยนสี มอไซค์กับแว้นกันวันนี้ ใบไม้เปลี่ยนสี เดี๋ยวเขาก็ร่วงจ้ะนะ คือหน้าหนาวแล้วทุกคนเอ้ยร่วงละ ดูทุกคน ใบไม้ร่วงเห็นไหม โอ้สุดยอด หน้าหนาว ไป เข้าสวนกัน นี่บ้านหลังนี้ที่ว่าจอยมาเก็บไอ้ แอปเปิลเล็กกับเพื่อนๆนะ บ้านหลังนี้เขาอนุญาต ให้จอยเข้าไปเก็บจ้ะ
เขาอนุญาตให้จอยไปเก็บนะทุกคนนะ จอยก็เลยเก็บ มันเหลือแต่แอปเปิลใหญ่ คือแอปเปิลใหญ่จอยก็ไม่ค่อยกินเลยทุกคน อ่ะเก็บไปก็ไม่ค่อยกิน เป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบกินแอปเปิลน่ะตอนเด็กๆก็ชอบอยู่เนาะ เพราะที่บ้านเราสมัยก่อนมันไม่มีไง เออตื่นตาตื่นใจอยากกิน แต่พอ ไอ้นี่มาแล้วนะมาอยู่เมืองที่มันมีแต่แอปเปิลแล้วก็คือเบื่อไง คือเหมือนบ้านเราบางคนนะมะม่วงเยอะๆก็ปล่อยให้มันร่วงทิ้ง เน่าทิ้งเงี้ยที่อังกฤษก็เหมือนกันจ้ะ มันเยอะแยะมากมาย เขาก็ไม่ได้กิน นั่งกินเอากินเอาเหมือนเราเพื่อนๆนะ มาอยู่ในเมืองที่มันมีอยู่แล้วมันจะเบื่อเพื่อนๆนะมันจะเบื่อไม่อยากกิน จอยก็จะมาตัด ต้น ต้นทูนจ้ะ เอาไปแกงนะเห็นไหม มะละ มะละมะระนะลูกหนึ่ง ลูกนี้จะโอเคอยู่นะ น่าจะหนาวแล้ว ที่หน้านี้ก็ฝนตก ตลอดทุกคนเอ้ย แตงกำลังติดมาติดในช่วงนี้ล่ะ <laughs> แตงก็ใช่ย่อยเออ แต่ไอ้บวบเนี่ยไม่ได้กินนะเพื่อนๆไอ้ฟักแมวเนี่ยไม่ใช่บวบ ฟักแมวนี่ไม่ได้กินจ้ะปีนี้เดี๋ยวปีหน้าจอยต้องเพาะเนิ่นๆนะ เพาะเขาเนิ่นๆบางท่านบอกจอยว่าเออเอามาเอายอดเขามากินได้น้องจอยอย่างเงี้ยมันเยอะยอดมันไม่เยอะจ้ะทุกคน นะยอดเขาไม่เยอะ อืมมันไม่เยอะก็เลยแบบเอาไปทำอะไรกินไม่ได้อ่ะ นี่เดี๋ยวจอยจะตัด อันนี้ก็ไว้ทำปุ๋ยข้างในนี่แหละจ้ะทุกคนนี่ ได้ไปนิดหน่อย อาจจะเก็บไอ้นี่ไปด้วยเลยก็ได้เนี่ยยอด ยอดอะไรนะยอดที่เพื่อนๆบอกอะ ยอดฟักแมว อาจจะจะเก็บไปด้วยเลย ตัดไปอย่างนี้เลยจ้ะ เสียดายมัน เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไม่ได้กิน ยอดฟักแมวเอาไปเลย โอ้ ผึ้งเข้าไปอะไรตรงนั้นน่ะผึ้งเอ้ยออกมาสิ ให้เขาออกมาหน่อยเพื่อนๆได้ มัน มันหาที่ออกไม่ได้ มาออกมา ไปปล่อยเข้าไป โอ้ยตรงให้เอาออกก็ไม่เอาออกไม่ออก ตะเกียกตะกายไปทำไมตรงนู้นน่ะ มานี่ มา นี่ มานี่มานี่ โอ้ยปล่อยเถอะทุกคน ไม่ทำไม่ช่วยละ เพื่อนอยากให้ออกไม่ยอมออก ไปใหญ่เลย เอาไว้ก็ ไอ้นี่แล้วก็ตาย นี่ กินให้หมด ต้มกินน้ำพริก ลวกน้ำพริก เก็บไปเลย มันสงสารอยู่แต่ไม่ยอมออกเนี่ย จะให้จับผึ้งก็จับไม่ได้เพื่อนๆตอดโดย ยิ่งเป็นคนแพ้อยู่ อืม เก็บไปให้หมดเลยไอ้ไหนที่ยอดอ่อน ตาช่วยอยากให้ออกไม่ยอมออก ทาง ทำยังไงได้ นี่ทุกคน ได้ประมาณนี้ บินไปบินไปเรื่อยแล้วหาทางออกเองอะ เก่งอยู่หรอกเข้าได้ เก่งอยู่หรอกเข้าได้แต่ออกไม่ได้นี่เก่งมาก อืมแตงกวากำลังออกลูกอยู่จ้ะทุกคน ได้บวบมาอีกอันสองอันจ้ะทุกคน นี่ มะเขือเทศ เก็บไป เผื่อไปทำอะไรปลูกมาไม่ค่อยกิน ถ้าจอยไม่เห็นต้นมันไอ้นี่นะ ต้นที่แบบเขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆแบบว่า งอกขึ้นมาจอยก็ไม่มาปลูกอะ่ะ <laughs> บ้านจอยแบบ น้องแอร์กินอยู่จ้ะทุกคน นะ แต่จอยละไม่ค่อยกิน โอ้ยเมล็ดผักชีร่วงทางนู้นมันจะได้ขึ้น แต่แห้งๆเขาก็ร่วงเขาก็งอกจ้ะผักชีพริกอันนี้เดี๋ยวจอยจะเอาเข้าไปในบ้านผักคืนโอ้ยเอามาไว้ข้างนอกเพื่อนๆเอ้ยติด ติดดอกออกผลไอ เขาเรียกอะไรนะ มันไอเนี่ยพริกพริกหนุ่มอ่ะเพื่อนๆพริกหนุ่ม ไป นี่เห็นไหมนี่ กองกันอุ้มปุ่มอยู่นี่ โอ้ย เก็บไปบ่มเอา มันดกคักด้วยนี่ ดูซะ มันดกอะไรช่วงหน้าหนาว ไม่เข้าใจมัน ไม่เข้าใจกับสภาพดินฟ้าอากาศปีนี้มาก เบื่อมัน <laughs> บ่น บ่น บ่นบ่นละเริ่มบ่นละเริ่มบ่นละ <laughs> น้อง ทุกคนเพื่อนๆคงจะว่าโอ้มันบ่นจริงๆไง เอ้ยบ่นหน่อยเถอะ บ่นในทางที่ดีไม่ได้ทางเสียหายเสียหายทุกคนให้จอยบ่นหน่อยเถอะจอยบ่นในทางที่ดีหรอกจอยไม่ได้บ่น ในทางที่แบบแย่ๆทุกคน ทางดีๆอ่ะ รู้จักไหม อืม มะเขือยังไม่เก็บไปนะเพื่อนๆนะยังไม่เก็บไป เดี๋ยวก็จะหนาวหนาวคักอยู่ แต่ว่า มันก็ตายนั่นแหละทำไงได้รอให้มัน จนวินาทีสุดท้าย จอยค่อยไอ้นี่ ค่อยเก็บไปนี่ รอยแมวนี่เริ่มมาโกยจะขี้ใส่อะทีนี่ แมวนี่ เพื่อนๆนะ แมวก็พอแมว เราจะเอาเอาต้นยี่หร่ากลับบ้านด้วย เอาต้นยี่หร่าต้นกระถางกลับบ้านนี่ที่ย้ายเข้ามาไว้ ตอนนี้ยังไม่เก็บนะคะน้ำรู้สึกแห้งๆนี่ ให้ดูแล้วดูอีกดูก่อนเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ก่อนจะไม่มีให้ดูละอวดหน่อยเถอะ นี่เม็ดแดงเชีย เออ เม็ดแดงเม็ดแดงถามว่ารดน้ำอีกไหมไม่รดแล้วจ้ะนะจอยไม่รดแล้ว ไม่ไม่ลุงไม่รดมาแล้วน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวมันหนาวแล้วจ้า นู่นน่ะแดงไหมต้นกุ้ยช่ายก็ เอ๊ะ ทุกคนแดงละ เป็นบางเม็ด นี่มันกำลังติดงามเชียว จะได้กินเปล่าเนี่ย บางทีเพื่อนๆบอกให้จอยเอาเข้าบ้านอีกเนาะบางท่านเพิ่งมาติดตามเสียดายผักอะ่ะ บอกน้องจอยเอาเข้าบ้านเลยเข้ามันก็ไม่รอดจ้ะนะเข้ามันก็ตายคือเก่าเพราะ อากาศภายในบ้านกับที่นี่มันแตกต่างกันจ้ะทุกคน อืมมันก็เลยแบบ เอาไปเข้าไปในบ้านก็ไม่รอดเคยเอาเข้าแล้วจ้ะนี่ เอาไว้อย่างนี้ก่อน ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรปีหน้าค่อยปลูกไม้ นะคะนี่ ยี่หร่า จะไม่รดน้ำมัน เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ นี่นี่ก็ยี่หร่าจ้ะเสียดายเพื่อนๆเสียดายจริงๆ แต่ทำไงได้เนาะสภาพดินฟ้าอากาศอะจ้ะทุกคนทำไงได้ทุกคนสภาพดินฟ้าอากาศอะ อืมดินฟ้าอากาศมันอืมอืมไม่เป็นใจที่จะให้เราได้กินนานๆปีนี้ ได้กินแค่นี้ก็ถือว่าโอเคจ้ะนี่กำลังติดลูกเต็มเลย กำลังติดลูก แต่ว่ายังว่าอะไรจ้ะ หนาวเข้ามาละ เราก็จะปล่อยว่าจนวินาทีสุดท้ายจะให้เขาโตจนวินาทีสุดท้ายค่อยเก็บ เก็บตัวนี้ก็เสียดายเขาทุกคน นะ นี่เราจะ สวนน้อยๆที่อังกฤษ นี่ทุกคน แอปเปิลจิ๋วที่จอยเก็บมาจ้ะ มันยังไม่หิวไงมันก็เลยเก็บมาแค่นี้เดี๋ยวจอยจะชิมให้ดูนะจอยแบบว่าเพิ่งไอ้แปรงฟันมาเพื่อนๆนะมันก็เลยแบบว่า มันจะออกเฟียนๆน่ะ มันจะเปรี้ยว ดูหน้า <laughs> เปรี้ยว มันไม่กรอบเท่าพันธุ์ที่ว่าจอยเก็บไปให้น้องใหม่กับพี่สายนะอันนั้นพันธุ์ใหม่ที่ว่าจอยเจออร่อยพันธุ์นี้มันจะออกเปรี้ยว แล้วก็เป็นเนื้อทราย ถ้ามันสุกเยอะๆอืม เฮ้ย โรยไว้แล้วเนี่ยเปิดมันขึ้น มันเปรี้ยวไหม ใครชอบของเปรี้ยวเนี่ย นะ สุดยอดแต่ว่าจอยแบบไม่ค่อยชอบของเปรี้ยวเท่าไหร่ทุกคน เอาตรงๆเหอะไม่ค่อยชอบ ของเปรี้ยวแต่ชอบเก็บ เก็บแล้วเอาไปฝากชาวบ้านเขาฝากเพื่อนๆอ่ะ ฝากคนที่เขากินอ่ะอืม นี่จ้ะทุกคนนะจอยก็พาไปดูต้นคัพแอปเปิลแล้วก็พามาดูสวนเนาะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย